วันนี้จะทำเมนูแปะซะปลาช่อน ใส่ผักกาดขาว ผักชี โอ้โห กาดเขียว นี่ข้าวโพด โอ้ ข้าวโพดโตแล้ว กาดเขียว ตรงนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอก กะหล่ำดอกนะคะ ไม่ใช่คะน้า ว้าว มะละกอ มะละกอ ออกดอกแล้ว ต้นเล็กนิดเดียวเอง พริก กะหล่ำดอก กะเพรา โอ้ ต้นพริกเหลือนิดเดียว ผักกาดขาว พริก อันนี้คะน้า นี่คะน้าหรือเปล่า กะหล่ำดอกเหมือนกันแหละ โอ้ กล้วย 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 กล้วยหอมทอง เนี่ย กล้วยหอมทอง วันนั้นเอาคลิปที่ลุงตัด